สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้อง วันนี้ใส่มาจากซื้อของเก็บของไว้ได้แล้วครึ่งหนึ่งก็เลยนึกได้ว่าโอ้ฉันทำวิดีโอดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำวิดีโอ <laughs> วันนี้ ไม่ได้รีวิวของที่ไปซื้อมานะคะ แต่ว่าพอดีเราไปซื้อของก็ไปเจอคู่กรณีเก่าที่ทรายอันนั้นพี่น้อง ที่เขาขับรถมาเฉี่ยวรถทรายตั้งแต่ก่อนที่จะไปไทยเดือนประมาณกันยามั้งเนาะ แล้วเขาไม่รับผิดชอบ ใครได้ฟังวิดีโอก็คงจะจำได้เนาะ คือแถมยังบูลลี่เราอีกเนาะค่ะ คันนี้ทรายจำได้เนาะทรายเข็นรถผ่านวันนี้ ทีนี้ เลขทะเบียนคุ้นๆรถเบนซ์น่ะนะคะรถเบนซ์บ้านยี่ห้อแบบถ้าเป็นบ้านเราเรียกรถเบนซ์เนาะ แล้วทรายก็เลยเปิดดูในโทรศัพท์ทรายว่าอู้ใช่เลยเพราะว่าอะไรนะ เลขทะเบียนนี้จีน่าจ้ะเนาะทรายก็เลยส่องดูตรงที่เขาชนทรายเนี่ยเขายังไม่ไปซ่อมเลยเนาะทรายจะเล่าสู่ฟังว่า ตอนที่ชนทรายเนี่ยพี่น้องคะหมายถึงเฉี่ยวรถเราน่ะ เราจะให้ดูไปด้วยนะว่าเราซื้ออะไรจะไม่ได้รีวิวนะคะ คนไหนสนใจอะไรก็ดูไป <laughs> ตอนที่เฉี่ยวรถเราเนี่ยพี่น้องคะไม่ได้รับผิดชอบเลยแถมแบบว่าลักษณะพูดเหมือนบูลลี่ก็คือเหมือนกับว่าดูถูกเราสงสัยเห็นเราเป็นคนแบบว่าคนเอเชียผิวผิวโอ้ยผมดำนะพี่น้องเนาะก็ใส่นั่งรถอยู่ในรถเนาะตอนนั้นโชคดีที่เรานั่งอยู่ในรถเพราะโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนตอนนั้น ทีนี้เขาจอดไว้เนาะจอดนั่งคุยอยู่เขาขับรถมาชิวไปเลยพี่น้องหมายถึงว่าแบบจะจอดข้างเรานั้น อย่างนี้ชน รถเราแล้วก็จอดนะพี่น้องทีนี้ใส่ลงรถไป ลงรถไป ตอนที่เขาจอดเนาะกลัวเขาหนีรีบลงรถแล้วก็ไปบอกเขาว่าคุณชนรถฉันนะคุณจะทำยังไงประมาณนี้เนาะ เขาทำแบบอุ้ยฉันไม่ได้ชนนะเพิ่นว่าพี่น้องขาแบบไม่รับผิดชอบเลยฉันไม่ได้ชนคุณพูดไปเอง แบบคิดว่าเราพูดไปเองพี่น้องสงสัยจะว่าถ้ารับไม่รับผิดชอบเราทำอะไรไม่ได้มั้งคิดว่านะ เพิ่นก็เลยไม่รับผิดชอบใส่ก็บอกเอ้าพูดไปเองยังไงคุณฉันนั่งอยู่ฉันก็เห็นแล้วคุณดูรอยรถของฉันแล้วก็รอยตรงรถของคุณเขาบอกว่าไงรู้ไหมพี่น้องบอกว่ารถของคุณอาจจะเป็นรอยมาก่อนแต่ว่ารถของฉันนี่มันเป็นรอยมาก่อนอยู่แล้วเพิ่นว่าพี่น้อง ทีนี้ใส่แบบว่าทั้งตกใจทั้งแบบว่าโกรธโมโหพี่น้อง ก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ตอนนั้นนะเอาพี่น้องคะคือเราก็มีคนเห็นด้วยเขาก็ให้เบอร์ติดต่อไว้แล้วทรายก็เลยโทรหาตำรวจเขาก็ คนที่เห็นน่ะเขาก็แนะนำด้วยเอ้า <laughs> ว่าให้โทรหาตำรวจนะพี่น้อง นั่นแหละเราก็เลยแบบว่า เล่าสู่ฟังว่าพี่น้อง บางครั้งเนาะเฮาก็ต้องแบบว่า stand เพื่อตัวเองก็คือหมายถึงว่าต้องเข้มแข็งแล้วก็ทำอะไร เพื่อตัวเอง เพราะว่า ถ้าปล่อยไว้แบบนั้นก็คือรถเราไปทำสีใหม่นะ ที่อังกฤษแพงมากๆเลยพี่น้องหมดหลายหมื่นเลยล่ะ ถ้าเป็นแบบว่าถ้าเป็น ทำเอง ไปทำสีใหม่นะตรงรอยขูด ทีนี้ ใส่เอาพอดีเราแจ้งตำรวจเนาะ ตำรวจเขาก็ ให้ความร่วมมือดีเขาก็บอกว่าเขาก็สอบถามตามที่ปกตินะว่ารถตรงไหนอยู่เหตุตรงไหนเนาะคือเขาไม่ได้รับผิดชอบใส่บอกเนาะแต่เราแจ้งไว้ก่อน ทีนี้เราก็ไปแจ้ง ประกันของเราพี่น้องคะทีนี้ ตอนนี้นะตอนนี้รถเราซ่อมเสร็จแล้วพี่น้องซ่อมเสร็จแล้ว แล้วก็ผลออกมาก็คือ ฝ่ายนั้นเป็นคนจ่าย ไม่ว่าเป็นประกันเขาหรือคนนั้นถ้าไม่มีประกันคนนั้นก็ต้องจ่าย แสดงว่าเขายอมรับเนาะพี่น้องคะ ตอนนั้นสามีทรายโทรไปในช่วงที่แบบว่า ยังไม่รู้ว่าใครจะจ่ายนะเนาะตอนนั้นคือโทรไปหาตรงที่ซ่อมตรงที่ประกันเราเนะเขาบอกว่ายังไม่ได้แล้วเรื่อง โทรไปครั้งแรกเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ แล้วประกันเราเลยไม่เซาซีก็เลยรอก่อน ไม่รู้เขาทำยังไงไม่รู้แหละที่เนาะพี่น้องต่อไป นานไปเนาะเขาก็ส่งข้อความมาหาสามีชายว่าเสร็จแล้วเรื่องนี้ ฝ่ายนั้นเป็นคนจ่ายพี่น้องคะนั่นแหละคือ เฮาต้องแบบว่า รู้จักนะพี่น้องหมายถึงว่าไม่ยอมถ้าเราไม่ได้ผิดนี่แหละค่ะ ถึงเป็นประเทศของเขาก็ช่างคือคนนั้นสงสัยคิดว่า ถ้าทรายยอมวันนั้นไม่ได้แจ้งตำรวจไม่ได้เดินเรื่องว่าจะทำอะไรจะซ่อมแล้วเอาฝ่ายนั้นเป็นฝ่าย เขาผิดจังสนะก็คือเราก็จะต้องจ่ายเอง หรือไม่รถเราก็จะไม่ได้ซ่อมเลย ค่าซ่อมอู้พี่น้องหมายถึงไม่ใช่ซ่อม ค่าทำสีเนาะที่นี่มันแพงมากๆเลยประมาณ อุ้ยไม่ใช่30,000ได้ป่ะค่ะ ถ้าเป็นทำเนาะค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยเรา30,000กว่าบาทพี่น้องคิดเอานั่นแหละคือใส่แบบว่ามาเล่าสู่ฟังนี่ ว่าเราจะต้องรู้จักดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองพี่น้องที่ตอนนี้นะที่ไหนที่ไหนแล้วค่ะ คนแบบนี้นะมีเยอะพี่น้องมีเยอะ มีเยอะมากๆ ที่จะแบบว่าไม่อยากรับผิดชอบ โยนความผิดให้เรา สงสัยเห็นเราไม่ใช่ฝรั่งกันสนะอาจารย์เนาะนั่นแหละ คือตอนนี้รถทรายซ่อมเสร็จเรียบร้อยทรายก็ดีใจอยู่ที่โอเคนะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรก็คือฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายจ่ายทั้งหมดสนะพี่น้องคะวันนี้ทรายไปเห็นรถ ทรายก็เลยแอบดูไม่ใช่แอบดูหรอก <laughs> เราเข็นผ่านมันก็เห็นอยู่แล้วเนาะจอดก่อนรถทรายอีก แสดงว่าคนนั้นนะชอบไปซื้อของวันเดียวกับทรายวันนี้แหละพี่น้องวันจันทร์ตลอดเลยมือนะทรายกับวันนั้นก็โดนวันจันทร์เนาะแต่เป็นวันซื้อของเพราะคนอังกฤษชอบจะซื้อของส่วนใหญ่เลยสัปดาห์ละครั้งซื้อใหญ่ๆเยอะๆนะคะแสดงว่าคนนั้นเขาก็ชอบวันจันทร์เหมือนกันกับทรายทรายพยายามหลีกเลี่ยงไม่จอดแบบว่าตรงที่เคยโดนอุบัติเหตุนะวันนี้ก็หลีกเลี่ยงนะแต่ดันไป ห่างกัน 5-6 คันพี่น้องทรายเข็นผ่านคันนี้เนาะนั่นแหละทรายส่องดู ตรงที่รอยด้านที่เขาขูดทรายเนี่ยเขายังไม่ซ่อมเลยพี่น้องยังเป็นแผล แบบ ยังไม่ทำสีเลยเนาะแสดงว่านั่นแหละก็คือแสดงว่าเขายอมรับโดยดีเขาถึงได้ถึงแล้วเรื่องแล้วตอนนี้นะพี่น้องเนาะนั่นแหละเล่าสู่กันฟังพี่น้องพอดีไปเห็นรถ เขานั่นแหละก็เลยนึกได้ว่ามันแล้วเรื่องแล้วเด้อเล่าสู่ทุกคนฟังว่าโอเคอยู่เราไม่ได้จ่ายสักบาทรถเราก็ได้ทำสีใหม่เอี่ยมที่ทรายถ่ายให้ดูนานแล้วที่คุณย่าไปส่องดูน่ะนะ แต่ไม่ได้พูดให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเนาะตอนนี้จบเรื่องแล้วจบเรื่องแล้วเราไม่ได้ถึงขั้นอะไรนะเขาเรียก ไม่ได้ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยเล่าสู่ฟังถ้าเรายอมตั้งแต่หมายถึงวันนั้นว่าเอ้า ทำไมพูดแบบนี้ไม่รับผิดชอบแล้วเราจะทำยังไงนั่นคือสิ่งแรกเลยที่เราคิดถึงก็คือตำรวจด้วยพี่น้องอย่างก็สั่งตำรวจค่ะ <laughs> เนาะจริงๆน้องตำรวจเขาก็ลงบันทึกเรียบร้อยเขาแถมโทรมาหาทรายตอนนั้นน่ะติดตามดีอยู่เขาก็บอกคุณจะเอาเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลไหมตอนนั้นน่ะเนาะทรายบอกไม่ได้เอาก็แค่แจ้งไว้ให้เป็นหลักฐานเนาะ เวลานั้นฉันจะได้เดินเรื่องเกี่ยวกับซ่อมรถฉันกันสินะคะนั่นแหละเขาก็บอกทรายว่า เขาก็บอกนะเขากลัวไม่มีคนช่วยเราเขาก็บอกว่าหลังจากนี้คุณจะต้องโทรไปหาประกันของคุณนะแล้วเขาก็จะช่วยเหลือคุณในสนะพี่น้องนั่นแหละดีอยู่ เจอตำรวจดีพี่น้องจ๋า เนาะ นั่นแหละเล่าสู่ฟัง วันนี้เสร็จแล้ว3ถุงซื้อเพราะทรายแบ่งเป็นถุงไม่ใหญ่เพราะว่ามันหนักเกินนะถ้าหิ้วหนักๆเอา3ถุงพอดีนี่ละอาหาร ของเราก็จะประมาณ วันพฤหัสก็จะไปซื้ออีกวันนี้วันจันทร์นะพี่น้องค่ะก็ได้มาประมาณนี้แหละเนาะ ของใช้ทุกอย่างละค่ะที่ห้างจะซื้อสัปดาห์ละครั้งใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ นิดนึงพวกผักพวกเนื้อเพิ่มในวันพฤหัสนะจ๊ะพี่น้องค่ะเนาะ ไปแล้วพี่น้องคะไม่มีอะไรวิดีโอนี้นะมาเล่าสู่ฟังเฉยๆแจ้งข่าวว่า รถเราซ่อมแบบไม่ต้องเสียเงินแล้วโอเคเขายอมรับเรียบร้อยนะพี่น้องไม่รู้เขาคุยกันยังไงล่ะคนฝ่ายนั้นถึงยอมรับเนาะใจก็ไม่รู้เราอย่าไปยอมถ้าเราไม่ผิดเนาะถ้าเราผิดเราก็ต้องดำเนินการคือบางคนถ้าเขาผิดนะที่นี่ถ้าเราไม่ได้นั่งอยู่ในรถเขาเขียนไว้ด้วยเขียนว่าติดต่อฉันนะฉันเป็นคนชนรถเธอเขาจะติดป้ายติดหน้ารถเราไว้เลยอันนี้นะคนนี้นะทั้งที่เรานั่งอยู่ในรถเราแท้ๆเราเห็นชนเนาะเรายังจะเดินหนีเรานะนั่นคือแย่มากๆพี่น้องเนาะนั่นแหละ ไปแล้วพี่น้อง เล่าสู่ฟังเฉยๆ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่มีวิดีโออะไรเนาะวันนี้เรียบร้อยแล้วก็จะทำอาหารเที่ยงกินกับคุณย่าเนาะค่ะพี่น้อง บ๊ายบายทำความสะอาดบ้านโอเคบ๊ายบาย